พี่เอกพี่
อ่า
ใช้ iPhone มาสองเดือน iCloud แจ้งเตือนว่าเต็ม ทั้งๆที่ไม่ได้สำรองรูปเลยเป็นเพราะอะไร
ใช้ iPhone มา สอง เดือน แล้วก็ iCloud แจ้งเตือนว่าเต็ม ทั้งๆที่ไม่ได้สำรองรูปเลย อ่า โอเค เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็น่าจะไม่เข้าใจนะครับทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อน ถ้าเราซื้อ iPhone มาใหม่ปุ๊บ แล้วเราปิดการเชื่อมต่อ iCloud นะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ ตั้งแต่แรกเลยนะ ไม่มีทางจะเต็ม มันไม่เต็มอยู่แล้ว เพราะว่า iCloud มันก็ให้มาห้ากิกเนาะ แต่ส่วนใหญ่นะครับ หลายคนไม่รู้ไง พอซื้อมาเสร็จปุ๊บ ก็บอกว่าไม่ได้สำรองรูปภาพ แต่ว่าก็ยัง sync เหมือนว่ายังเปิด sync หลาย ๆ อย่างอยู่ ยังเปิด sync ข้อมูลหลาย ๆ อย่างในเครื่องอยู่ใน iCloud อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความที่ iCloud มันมีให้ฟรีแค่ห้ากิกะไบต์แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปิด sync iCloud ตั้งแต่แรก มันมีโอกาสสูงมากที่มันจะเต็ม ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปภาพอย่างเดียวนะครับ เรื่องข้อมูลอื่น ๆ ด้วย เพราะฉะนั้นเราไปเช็คเรื่องของ iCloud ว่าเรายัง sync อยู่ไหม โดยวิธีการนะ เข้าไปที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่เมนูบนสุดนะครับที่มันจะเขียนที่มันมีรูปโปรไฟล์เราอะเป็น iCloud แล้วกดเข้าไป พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเราเลือกที่ iCloud เลือกที่ iCloud เสร็จแล้วเราก็ลองดูครับว่ารายการอะไรบ้างที่เปิดอยู่ ให้เรากดปิดทั้งหมดเลย ปิดการเชื่อมต่อครับ พอปิดการเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บก็จะไม่มีการแจ้งเตือนแล้ว แค่นั้นเองลองไปทำดู